ไปดูเรื่องของ Miss Grand นะคะ ซึ่งเวลาที่ Miss Grand เขาประกวดนะคะ คนก็จะจับตาดูเรื่องหนึ่งแหละ ก็คือเรื่องของการแนะนำตัว เพราะว่า เขาจะมีจุดเด่นมากเลยนะคะ เวลาที่แนะนำจังหวัดของตัวเองนะคะ ก็จะมีการคิดไอเดียการนำเสนอใหม่ๆออกมาทุกปีเลยนะคะ ว่าปีนี้เขาจะพูดวิธีการนำเสนอจังหวัดตัวเองยังไงนะคะ แต่ว่าสิ่งที่ยังคงอยู่ในความทรงจำของกอย่าแล้วก็คิดว่าน่าจะอยู่ในความทรงจำของคุณผู้ชมด้วยก็คือมิสแกรนด์พังงานะคะ เมื่อไม่รู้กี่ปีก่อนที่เขาพูดคำว่าพังงาได้แบบมีพลังมากนะคะ ซึ่งปีนี้เนี่ยมิสแกรนด์ก็เรียกได้ว่าสามารถจะเรียกความสนใจจากผู้ชมได้มากเช่นเคยค่ะ โดยเฉพาะในการประกวดชุดประจำจังหวัดนะคะ ต้องบอกว่าแต่ละชุดโหไม่ธรรมดาจริงๆค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขามีการประกวดกันนะคะ ก็มาเดินโชว์ตัวค่ะสำหรับแต่ละจังหวัดทั้ง 77 จังหวัดนะคะ เพื่อที่จะเข้าสู่การคัดเลือกชุดประจำชาติยอดเยี่ยมนะคะ ก็จะมีการให้โหวตผ่านทาง Facebook นะคะ หลังจากนั้นคณะกรรมการก็จะเลือกให้เหลือ 5 ชุดสุดท้าย แล้วก็จะมีผู้ชนะเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นนะคะ ในวันที่ 19 กันยายนจะเป็นการประกาศชุดประจำชาติยอดเยี่ยมกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปไล่ดูกันดีกว่าว่า แต่ละชุดสวยงามอลังการขนาดไหน แล้วก็ดีไซเนอร์ไทยต้องบอกว่าไม่แพ้ชาติใดในโลกจริงนะคะ ไปดูชุดแรกกันก่อนดีกว่านะคะ ชุดนี้ต้องบอกว่าได้รับเสียงฮือฮาอย่างมากเลยค่ะ ก็คือชุดสยามโมซอรัส สุธีธรนินะคะของ Miss Grand ขอนแก่นนี่เลย เป็นชุดที่ ดูแล้วก็เห็นได้ทันทีนะคะถ้าคุณผู้ชมไม่แน่ใจเป็นอะไรนะคะ ก็คือเป็นไดโนเสาร์นั่นเองค่ะ ถือว่าเป็นภาคต่อจากชุดของน้องจีจี้ คือชุดจีจี้เนี่ยเป็นชุดไดโนเสาร์เหมือนกันของขอนแก่น แต่ว่าเป็นเมื่อ 2 ปีที่แล้วปี 2018 นะคะ แล้วก็พอมาปีนี้เนี่ยคนก็บอกว่ากลายเป็นว่าตอนนั้นจะเป็นน้องไดโนเสาร์ที่ตัวอ้วนๆนี่น้องตัวนี้นะคะ น้องจีจี้ พอมาปีนี้กลายเป็นว่าจีจี้เนี่ยเหลือเป็นกระดูกเลยค่ะ ก็คือเป็นฟอสซิลแล้วนะคะ แต่ว่าลักษณะของการ pose ของตัวนางงามเองนะคะ แล้วก็ชุดเองอะไรต่างๆนานาเนี่ยมันก็ออกมาดูแล้วสวยงามมีพลังนะคะ เพราะว่าทั้งใน detail ของชุดใน detail ของรองเท้า แล้วก็ถุงมือที่เขาใส่เนี่ยก็ทำให้รู้สึกเหมือนกับว่าไดโนเสาร์ตัวนี้หรือว่าฟอสซิลตัวนี้เนี่ยมีชีวิตได้จริงๆนะคะ ไปดูชุดต่อไปกันบ้างค่ะของ Miss Grand เชียงรายเป็นชุดไหนนี่นะคะ ชุดหัตถศิลป์ถิ่นล้านนาค่ะ ก็เป็นคล้ายๆกับนาฬิกาหรือเปล่าไม่แน่ใจทางด้านหลังนะคะ อ๋อหอนาฬิกาที่เชียงรายนะคะ ก็เป็นชุดของ Miss Grand เชียงรายนะคะ ชุดหัตถศิลป์กลิ่นล้านนาก็มีความเป็นเหนือเหนือนิดหน่อยนะคะ ก็สวยงามทีเดียวค่ะ ถัดไปนะคะไปดูอันนี้ก็ชอบเหมือนกันค่ะ ชุดส้มโอทับทิมสยามนะคะ อัญมณีแห่งลุ่มน้ำปากพนังของมิสแกรนด์นครศรีธรรมราชนี่ สีแดงเลยนะคะ ชุดน่ารักมากเลย จริงๆแล้วดูเหมือนแตงโมสีแดง แต่ว่าความจริงคือส้มโอทับทิมสยามนะคะ ก็เป็นของขึ้นชื่อของเขา เขาก็จะนำไอเดียก็คือว่าจะนำของดีของแต่ละประเทศเนี่ยมานำเสนอผ่านชุดนะคะ ซึ่งอันนี้ก็คือ ของนครศรีธรรมราช ถัดไปค่ะไปดู เป็นชุดนี่ มิสแกรนด์ราชบุรีนะคะ <laughs> พยายามจะพูดให้เสียงเหมือนเขา ก็อันนี้นะคะ ชื่อชุดว่า Floating Market of สยามนะคะ ก็เป็นตลาดน้ำดำเนินสะดวกค่ะ ที่มาเป็นลำเลยนะคะสำหรับเรือนะคะ นี่ใครไปที่ราชบุรีนะคะ ก็มีของขึ้นชื่อตลาดน้ำดำเนินสะดวกค่ะ เขาก็ เห็นชุดแล้วเราก็จะรู้เลยพอจะเดาได้เลยนะคะ ว่าอันนี้มาจากจังหวัดอะไรอะไร เพราะว่าการสื่อสารของเขาค่อนข้างชัดเจนเหมือนกันค่ะ ถัดไปไปดูลำปาง นี่ลำปางมิสแกรนด์ลำปางนะคะ มาพร้อมกับรถม้านะคะ ก็สวยประณีตแล้วก็มีเอกลักษณ์ค่ะ ท่าทางการโพสของเขาก็ คล้ายๆแก้วหน้าม้าหรือเปล่าน่าจะใช่นะคะ จากฝั่งของลำปาง ถัดไปสงขลา สงขลาก็มีชุดเรือแห่ง ชุด เรือพระแห่งสยามนะคะ จากสงขลานะคะ ก็สวยงามแล้วก็มีกลิ่นอายของภาคใต้อยู่ด้วยนะคะ ถัดไปค่ะ ชุดนี้ก็ชอบมากเหมือนกันเรียกว่าชุดปลาทูแม่กลองนะคะ แต่ว่าจริงๆเขามีชื่อชุดจริงๆของเขาก็คือ ชุดมนัสยานครา นางพญาแห่งแม่กลองค่ะ ของมิสแกรนด์สมุทรสงครามนะคะอันนี้ก็คือคุณผู้ชมจะเห็นว่าบนหัวนะคะ ที่นางงามเขาก้มลงแล้วก็เอามือไปจับเนี่ยตรงนั้นน่ะคือหัวปลาทูนะคะ เราก็จะเรียกกันว่าชุดปลาทูแม่กลอง สวยงามนะคะ ก็นำเสนอออกมาได้อย่างสร้างสรรค์เหมือนกันค่ะ ปิดท้ายไปดูอีกหนึ่งชุดหน่อยก็ถูกพูดถึงอย่างมากเลยนะคะสำหรับขออนุญาตเรียกสั้นๆนะคะ ว่าชุดเจ้าแม่นาคีค่ะ ของจังหวัดอุดรธานีนะคะ ก็จะเป็นชุดนี้เลยค่ะ ชุดพญานาคนะคะ ซึ่ง ก็เป็นพญานาคที่ วนรอบนะคะสำหรับตัวของน้องที่เป็นนางงามนะคะ ก็หมายถึงว่าชาวอุดรเนี่ยมี เจ้าแม่นาคีนะคะ คอยปกปักรักษาอยู่นั่นเองนะคะ เราก็รวบรวมเอาแต่ละชุดมาค่ะคุณผู้ชมคือต้องบอกว่าถ้าเราเป็นกรรมการเนี่ยแล้วเราดูชุดเนี่ยนะคะ ก็ต้องบอกว่า หนักใจแทนเหมือนกันค่ะ เพราะว่าแต่ละชุดเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยงามอลังการมากนะคะ แล้วก็มีความประณีตนำเสนอเอกลักษณ์ของจังหวัดนั้นๆ ออกมาได้อย่างชัดเจนมากๆเลยนะคะ ผู้ชนะของชุดนี้จะได้รับเงินรางวัล 100,000 บาทนะคะคุณผู้ชม แต่ก็ต้องบอกว่าเขาไม่ได้แข่งกันที่ตัวเงิน เขาแข่งกันที่ศักดิ์ศรีบอกได้เลยนะคะว่า สีสันของ Miss Grand ทุกๆ ปีนะคะ เราก็จะรอดูเนี่ยแหละการแนะนำตัวอันแรกเลยจะรอดูตลอด แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือชุดประจำจังหวัดนั่นเองนะคะ ก็ติดตามให้กำลังใจพวกเธอได้นะคะ ตอนนี้ก็กำลังประกวดกันอยู่ด้วยค่ะ คุณผู้ชมดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารและความรู้จากทีมข่าว Workpoint News และรายการ Workpoint Today ค่ะ